สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแคมปิ้งที่บ้านกันนะคะ แล้วก็จะมีเต็นท์ปิ้งย่างนะคะ
แขกรับเชิญอยู่นี่จ้า อย่าลืมกดไลค์ช่องเฟิร์สตัวซังนะครับและอย่าลืมกดไลค์ช่อง First Frank Fang Channel ด้วยนะครับ ตอนนี้ไปก่อนนะครับปิ้ว
ควันทำพิษ เหมือนเราอยู่ที่ไหนรู้ไหม
ที่ไหน
ภูทับเบิก เออ
นะครับ ตอนนี้นะครับบรรยากาศสุดยอดมากเลยครับ ปวดมือมากเลยครับ เนี่ย เนี่ย
เราจะ
เนี่ยไม่มีใครช่วยผมพัดเลยครับเนี่ย
นี่หมูเน้นๆ
เนี่ย เนี่ยเจ็บมือเน้นๆเลยเนี่ย
ได้ละ นี่อร่อย เอาเอา นะ เราจะปิ้งแล้วนะคะ นี่ เอาตรงนี้เลยแล้วกันนะ เออเออเออ
ไม่ไหวละ ไม่ไหวละ
ท่านะ เราปิ้งย่างกันมากี่วันแล้วยังไม่รู้ อันนี้เป็นปิ้งย่างแบบ
ติดต่อหลายวันแล้วเนี่ย ติดต่อมาประมาณสามวันแล้วฟัง
พี่ ใช่ใช่ใช่อันนี้วันที่สาม แต่เป็นวันพิเศษเพราะว่าเรามีกางเต็นท์ด้วย และเราก็จะนอนข้างนอกบ้าน
หนึ่งวัน
ใช่ค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราไปโรงเรียน ก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์ นี่ อันนี้จะเป็นสองชิ้นสุดท้ายแล้ว
จีโฮ้ยคนที่แท้ก็ขอขอคีบหน่อย
อ่า
มาชิ้นสุดท้ายก็ขอคีบหน่อย
โอเคนั้น อ้าว แป๊บหนึ่งนะ
ผัดกันพัดผัดกันพัดมา มา ตามฟังพัดมั่งก็ขอคีบหน่อย
ปิดเต็นท์ก่อนดีไหม เหมือนมียุงเข้าบ้านเลย เออ
อืม
ตอนนี้นะคะเราก็จะใกล้สุกแล้วมาดูชิ้นนี้กัน โอ้ย
ตอนนี้ผมปวดมือใกล้จะสุกแล้วครับ มือใกล้จะปวดแรงแล้วครับ
เอาชิ้นนี้แล้วกัน
ดูไฟสิครับจีร้อนๆเลยครับเนี่ย
อ้ออันนี้ยังไม่สุกนะคะ ตาแล้วแล้ว น้องพนันได้ว่ามันไม่ใช่ควัน เพราะควันไปทางนู้น ตอนนี้บางชิ้นก็จะใกล้สุกแล้วนะคะ อย่างชิ้นพวกเนี้ย แล้วก็ลูกชิ้นก็จะมาแล้วด้วยค่ะ นี่เอาเต้
ผมจะทำได้ว่าผมปวดมืออย่างมาก
อันนี้หนูคิดว่ามันน่าจะเป็นนิ่มๆนะ
อืมปวดมือครับผม
นี่ไฟ
โอ้โหร้อนแรง
แล้วนี่ ทาดา ตอนนี้เราจะปิ้งกันแล้วนะ นี่ ทาดา เอาชิ้นไหนก่อนดีนะ ชิ้นนี้สุกยัง
ลองชิ้นนี้ไหม
เอาชิ้นนี้ดีกว่า ชิ้นนี้ดีกว่า
เออสุกแล้วสุกแล้วใส่เลยใส่เลย
ต้องหยิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนช่วยเดี๋ยวคนเดี๋ยวคนเดี๋ยวคนช่วยขยับให้ นี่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 
ช่วยขยับ
แป๊บนะแป๊บหนึ่ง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  แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อืมอ่ะเอาคลิปเลยฟังคลิปเลย่
นี
เอาคลิปคลิปให้แน่นๆเลย
เดดา
นี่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 
อย่างสวย
อย่างนี้นะครับ หยิบอันนี้มาดู แป๊บครับแป๊บครับอันจัดนาน
ลูกชิ้นกันดีกว่า
นี่ครับ
อะไร
อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ นี่คือการสาธิต การใช้งานที่ถูกต้องครับ
สาธิต เออ
ดูสิพลิกมาดูก่อนแล้วก็วางเสร็จเลยครับ พอพลิกเสร็จแล้วก็วางสิครับ
ลองดูชิ้นนี้ดีกว่า
โอ้ชิ้นนั้นงะชิ้นนั้นเกมแล้วครับ ชิ้นนั้นเกมแล้วครับ
เออ
ผมอยากแค่เกมออกอันนั้นน่ะ
อันนี้อันนี้
อ๋อแน่
นี่อย่างสวยงาม
สวยงามละการตา โอ้ชิ้นนั้นน่ากินมากเลยอ่ะ ชิ้นนี้น่ากินมากเลยอ่ะ
โอ้ร้อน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 นี่เราจะปิ้งชิ้นต่อไปแล้วนะคะ หมูก็เสร็จไปเรียบร้อย อ่า ไม้นี้ดูยาวมากมันต้องสี่ชิ้นแน่ เดี๋ยวขยับหน่อย ชิ้นต่อไปต่อชิ้นต่อไป เราก็จะปิ้งลูก จะปิ้งไส้กรอกร้อนแล้วนะคะ ไฟทำไมมันดูน้อยๆจัง
ก็เดี๋ยวช่วยผัดครับ เดี๋ยวดูกันนะ
ไม่เป็นไรแล้วโกยิ่งพามันไฟมันไม่มาดิ
ไหนอะ ไอ้หน่อยเนี้ยไอ้หน่อยไอ้หน่อย ไอ้หน่อยนี่มนุษย์ไม่ได้กิน เหนียวได้กิน มนุษย์ได้กินเหนียวได้กิน ไอ้หน่อยนี่จะไปไหน
ถ่ายอะไรเนี่ยมนุษย์เนี่ย เฮ้ยกำลังอร่อยเลย อ่ะอ่ะอ่ะ ไหม ยำยำยำอร่อยจังเลย ยำยำยำ ยำยำยำอร่อยจังเลย
ป๊าป๊าครับ
ยำยำยำ
ผมถามหน่อยครับ
ไป
ไอ คริสต์มาสถึงมีแค่เดือนธันวาคมครับ
เอา
ครับ ผมนี่คือคำถามครับ
อันนี้หนูตอบได้ค่ะ ถ้ามีทุกเดือนแต่ตั้งก็จะเหนื่อยไงคะ
จริงเหรอครับ
จริงสิคะ
จริงเหรอ
จริง
แน่นะ
แน่สิ
ไม่มั่วนะ
ไม่มั่วสิ
โอเค
โอ๊ะป๊าป๊า ขอมือถือหน่อย หน้าต่างอีกด้านหนึ่งนะคะ ของเรามีทั้งหมดสี่ด้านนะคะ และ อันนี้จะเป็นหน้าต่างและสามารถเป็นประตูเปิดออกได้เลยค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะไป ดูเต็มตรงนู้นกันดีกว่านะคะ โอเคนะ ส่วนตรงกลางเอาไว้ทำกิจกรรมปิ้งย่างแบบนี้
เออสวัสดีครับ
โอเคไปดูกัน ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
สวัสดีคร
ฮัลโหัล
บ
ฮัลโหลฮัลโหล
เด็ดไม่เด็ดไม่เห็นจะเก่งเลยครับ
ตรงนี้ เต็นท์นี้นะคะ แม่หนูจะนอนกับพี่นะคะ
เย้
ส่วนเต็นท์นู้นหนูจะนอนกับแม่นะคะ
โทรศัพท์
เอ้ย หนูจะนอนกับพ่อนะคะ เต็นท์นี้นะคะ ก็จะมีผ้าห่มเบาะหมอนข้างแล้วก็หมอนนะคะ จะเยอะกว่าเต็นท์นู้นนะคะ เพราะว่า ถ้าทางมันจะดูใหญ่กว่าแต่ว่า มันเป็นเป็นแบบสามเหลี่ยมไง แล้วเต็นท์นู้นจะเป็นแบบสี่เหลี่ยม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดช่องหนูแล้วก็ของโก้ด้วยนะคะ
และ แล้วก็อย่าลืมกดช่องผมนะครับ ช่องเฟิร์สตัวสั่งเขียนด้วยดีๆนะครับ ตอนนี้พิมพ์หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย